สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้มค่ะ
กัฟครับ วันนี้มาพบกับแก้มกัฟพากินพาเที่ยว เมนูวันนี้คือกะเพราไก่ไข่ต้ม ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกินได้เลยนะครับ วันนี้มีสาหร่ายด้วยนะครับ แต่ว่าตัดเป็นแผ่นน้อยนะครับทุกคน มาลองชิมกะเพรา
โอ้โห
ไก่กันก่อน
ทุกคน สีอย่างนี้นะ ไม่เผ็ดเลย
ก็
มันเป็นกะเพรา มันเป็นปีกไก่นะทุกคน เรามาหั่นครึ่ง
ทุกคนเดี๋ยวเรามาสอนกินนะ
เนี่ยไก่เปลือกนะ
เอาข้าวใส่ตรงนี้
ยืมไปก่อน
เอาเนื้อไก่ใส่ตรงนี้ นี่ทุกคน น่ากินมากเลย
ว้าว
อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน ข้าวละมุนไก่นุ่มมาก
อันนี้ไข่เปลือกไข่ปลาดุก เนื้อไก่ใหญ่ๆนะทุกคน
ทุกคนดูไข่สิ นี่ น่ากินมาก อ๋อ อร่อยมาก
เขาเรียกว่าไข่ตานี
ไข่ตานี
ทุกคนถึงตาที่เราต้องลองบ้างแล้วใช่ไหมเนี่ย ว้าว แต่เราจะใส่เป็นไข่ต้มเอานะทุกคน เราไม่ใส่ไก่
ใส่ไก่กับไข่ต้ม
เราใส่ไข่ต้มอย่างเดียวนะทุกคน มาลองดูกัน
เดี๋ยวเราหั่นไข่ไก่ก่อนนะทุกคน ไก่ หั่นไก่ก่อนนะทุกคน เราจะทำคำที่สองที่เราจะกินกัน
ทุกคนอร่อยมาก มันเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยอะ ที่กินกับสาหร่ายอะทุกคน
ไม่มันคือชูชิโอมากาเสะไทย ถือขึ้นมา
ถ้าคำแรกอร่อยแล้วคำที่สองมันก็ต้องตามมาใช่ไหมทุกคน
นี่ แบบนี้ นี่เอาเนื้อไก่ ใส่ลงไป ยังไม่เสร็จนะทุกคน ไข่ต้มอีก คำใหญ่ๆนะครับ
มาทุกคน
ละมุนมากเลยทุกคน
ตาเราละ เมื่อกี้ทำแล้วอร่อยมาก คำที่สองก็ต้องติดมา
ติดใจ
แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปก่อน รอบนี้มีไก่ด้วยนะ แล้วก็ไข่ต้ม ว้าว ทุกคนคำใหญ่มาก ใส่ปากเราหมดไหม แล้วก็ใส่ปากลงไป
ไข่ตานีที่ลวกแล้วมันเหลวนะ มันเป็นลาวาไข่ตานีเรียบร้อยทุกคนเริ่มเผ็ดละ
ทำไมกระดูกมันเยอะจังเลยทุกคน
กันที่สองครับทุกคนไข่
อันนี้แก่นสองนะทุกคน
นี่เป็นไงครับทุกคน
ไข่ปลา
นี่
ทุกคนกระดูกอ่อนๆกระดูกเล็กๆอะค่อนข้างเยอะมาก
ทุกคนที่เห็นเรากินคำน้อยไม่ใช่อะไรมันผิดนะทุกคน ไม่อิ่มนะแต่แค่ว่ามันเผ็ดมากเลยคุณ
ทุกคน มันอยากกินด้วยเรานะทุกคนเนี่ย
อย่าเอามือไปโดน
เห็นไหม มันอยากกินด้วย มันเลยบอกว่าขอกินหน่อย ขอกินหน่อย อุ้ยมันไม่ได้ ทุกคนเราใช้มือแล้วนะเนี่ย
ทุกคนเรารู้ใจพี่ว่าพี่ชอบไข่แดง แต่เราชอบไข่ขาวนะทุกคน
วางดีๆ เคลียร์ไข่รวมกัน
สำหรับ EP นี้พี่แก้มน้องกัฟก็อิ่มไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันไปเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย